เพื่อนไปเล่นป่ากัน ไปแอ่วป่ากันแหมรอบนึง เดี๋ยวพี่ย้อยเตรียมขัวก่อนเด้อ ขัวพี่ย้อยจะเข้าป่า กระเป๋าใบเดียว จะไปถ่ายรูป อันนี้ของที่พี่ย้อยจะขึ้นดอย อันนี้กระเป๋าโทรศัพท์พี่ย้อย เพราะว่าจะมัดเอวเวลาวางโทรศัพท์มันง่ายเพื่อน ถ้าใส่ถุงนี้เราต้องเหลียวหน้าเหลียวหลัง อันนี้เราไปไว้ใส่โทรศัพท์ โทรศัพท์สองเครื่อง เอาเครื่องนี้ไป ของที่ เนี่ย ของที่จำเป็นกับพี่ย้อยที่สุดเลย สอง <coughs> แว่นตา อันนี้เดี๋ยวเอาใส่ เดี๋ยวสะพายเอา เพราะว่ามันเป็นการเอาออกเอาเข้าเพื่อน อันนี้จะจุดธูปบอกเจ้าตี้ เดี๋ยวพี่ย้อยจะไปถ่ายรูป จะขึ้นเขา อันนี้ไหว้เจ้าตี้บ้านแล้วก็ไปภูเขา อันนี้ขาดบ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่เอาไปนักดอก ครัวเฮามีเต้าเอี้ย มีกระเป๋าใบ มีอันนี้ใบเดียวนะนี่ กับห่อข้าว ห่อข้าวนี่อยู่พุ้นหน่อยเดียว ห่อข้าวหน่อยหนึ่ง จะไปซื้อแคบหมูแคบไก่เอา อาจจะซื้อแคบหมูถุงเดียวนะ กินง่ายๆ กับขวดน้ำอยู่หั่น อันนี้ถุงมือนี่ขาดบ่ได้เพื่อน ถุงมือนี่เป็นของจำเป็น อันนี้ของเฮา เต้าเอี้ย แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง แต่อันนี้เฮาก็ขาดบ่ได้นะ ตะไคร้เฮาต้องไปตวย เพื่อเฮาตัดนั่นตัดนี้ กับมีด มีดนี่ต้องพก มีดย่อยๆ นี่ขาดบ่ได้ มีดนี่นะ เดี๋ยวนี้เก็บไป แต่ธูปบ้านนี่มีอยู่ที่จะไหว้เจ้าที่หน้าบ้านนี่ เดี๋ยวเอาหั่นมา อันนี้เอาไป อันนี้จะพกติดกระเป๋าไปนะ ธูปนะ กับไม้ขีด ไม้ขีดนี่เอาไปเลาะ ไม้ขีดนี่เอาเลาะ ไม้ขีดนี่ขาดบ่ได้ ไม้ขีดไฟนะ ต้องติดกระเป๋า อันนี้ผ้าเฮา เพราะว่าเฮาขี้ฮ้อนเพื่อน เฮาจะคลุมคอไว้นี่ พอเฮาขี้ฮ้อน เฮาจะคลุมแบบนี้เอา เพราะว่าเป็นคนขี้ฮ้อน แล้วบ่มักเอาเสื้อผ้าแดงๆ ดำๆ ไปมันฮ้อน อันนี้ก็ขาดบ่ได้คลุมหัว เนี่ย ของเฮาที่เฮาจะไปมีเท่าเนี้ย ที่เฮาจะขึ้นเขานะ เฮาบ่ได้บอกขยายแท้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวอันนี้ใหม่